ขนมครกเราเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ขนมครกแบบต่างแดนนะคะ <laughs> รสชาติใช้ได้ค่ะ หอมอร่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ ไปทานกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันจะมาทำขนมครกแบบต่างแดนนะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องอาจจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ อะไรที่เรามีนะคะ หรือพอใช้แทนกันได้วันก็จะใช้ตัวนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ ก็วันก็ทำตาม YouTube นะคะ เอามาลองทำดูว่ามันจะได้ผลไหม ก็มีน้ำนะคะ เก้าร้อยกรัมนะคะ น้ำเปล่านี่ น้ำเปล่านะคะ เก้าร้อยกรัม แล้วก็จะมีกะทิ หัวกะทินะคะห้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้น้ำตาลทรายก็ประมาณ เดี๋ยวนะมาดูก่อน น้ำ น้ำตาลทรายนะคะ วันใช้เจ็ดสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทราย เพราะว่าวันไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ มันจะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ทุกคน เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา นี่เกลือ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ตัวนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าสองร้อยแป้งสาลีห้าสิบค่ะ แป้งที่วันใช้ทำพิซซ่านะคะ ทุกคน หรือแป้งที่วันใช้ทำพวกของหวานนะคะ เราสามารถเอามาดัดแปลงลองทำดูนะคะ ทุกคนค่ะ วันจะนำส่วนผสมนะคะ นี่เอากะทิลงผสมน้ำก่อนเลยนะ กะทิตัวนี้นะคะ วันเพิ่ม เขาเขียนไว้สี่สิบนะคะ แต่วันจะใช้ห้าสิบแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครมีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดก็ใช้ได้นะคะ วันไม่มี วันก็จะคนๆให้มันละลายนะคะ น้ำตาล คนให้มันละลายเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาแป้งสาลีนะคะ อเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้าค่ะสองร้อยกรัม อันนี้แป้งสาลีนะคะอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ห้าสิบกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าสองร้อย คนนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็เราก็ไปทำหัวกะทิค่ะ เพื่อที่จะใช้โรยนะคะ โอเคค่ะ เราได้แล้วค่ะ พักไว้ค่ะทุกคน เราไปทำหัวกะทิกันเลย ไว้ใช้โรยนะคะ โอเคค่ะ เรามาทำกะทิใช้โรยนะคะ สองร้อยห้าสิบค่ะทุกคน สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายยี่สิบนะคะ ความหวานแล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำตาลทรายยี่สิบ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่าห้าสิบนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน โอเคค่ะ เรามาตั้งกระทะทำกันเลย โอเคค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ร่องใหญ่เลยทีเนี้ย กระทะทำขนมครกวานนะคะ มันก็จะใช้น้ำมันนะคะ ถูๆแบบเนี้ย เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ ตั้งกระทะไว้ร้อนแล้วนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไฟปานกลางค่ะทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็คนกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ หยอดลงไปเลย จะเอาแบบแป้งเลยนะคะ นี่ มันจะจะให้ขอบมันเป็นกรอบๆนะคะทุกคน มันก็จะทำแบบนี้ แป้งจะได้กรอบๆ จะได้ดี แล้วก็หัวกะทินะคะ หยอดลงไปเลย ค่ะ ฟักทองค่ะ เผือก ข้าวโพด มันใช้เผือกนะคะ นี่ มีฟักทองมีเผือกข้าวโพดค่ะ แล้ววันก็จะปิดฝาไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะทุกคน ปิดไว้แบบนี้ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ แป้งกรอบแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาแทะออกเลยค่ะ วันไม่มีช้อนเหมือนบ้านเรานะคะ ไม่ได้ซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะใช้ช้อนแซะออกแบบนี้นะคะ แล้วก็กรรไกรตัดเอาค่ะ โอเค แบบนี้เลย นี่เรียบร้อย เห็นไหมคะ ก็เริ่มเลย เราอาจจะแบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ทุกคน ขนมครกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ขนมครกแบบต่างแดนนะคะ รสชาติใช้ได้ค่ะ หอมอร่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ ไปทานกันเลย
Tu hai fatto come c'era?
Buono.
อืม Massimo questo.
Ma
No, mamma mia, tu ti mangi tutto.
Buonissimo.
ไอ อร่อยไหม
Beviamo un po' di acqua.
อร่อย ไหม
Chi vuole l'acqua fresca, chi vuole l'acqua normale.
No, io non voglio niente più.
อืม
Un accampamento
Per prendere un aereo.
e prendere le cose.
<laughs> Perché almeno ti segna la distanza dal punto d'arrivo.
Ma con la macchina è impossibile, se non mettono senza G P S ci vogliono due cristiani
Però
solo per vedere dove andare.
mi sembra che quando pure a Ghost Recon dopo un po' si è attivato il G P S. No?
Basta che metti una missione e quello parte subito. Guarda,
Scusa, ma su, su internet non c'era scritto che c'era.
la maggior parte, solo uno diceva basta che vai qua, ma non ci sta indicazione. Tu vuoi il caffè?
<laughs> Sì,
Aranciata.
grazie.
Adesso per le ultime tre volte.
Ripeti di
Ripeti.
อืมสี โคเส
Ma perché quello quando questo ogni, ogni volta che mi risponde quello là anziano sbaglia sempre.
อืม
Poi l'ho chiamato e ho detto scusa, ma io ti avevo detto bianco con i porcini. Quello mi risponde, eh sì, ma noi la bianca con i porcini la facciamo anche con le patate. Ho fatto vabbè, ma io non te l'ho detto. Ma io pensavo che lo volevi. Ho fatto vabbè, ma se,
<laughs>
se lo volevo te lo dicevo.
<laughs> ว่าดิ
Ho fatto ma scusa, ma quindi la prossima...
Mamma mia.
Ma sempre da Positano.
Eh.
อ่า